สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศในงานครับ ว่าหันเขาเจ้าเปิดหมอลำหมอร้อง แต่ว่า แห่ต้นผ้าป่า แต่ว่าแห่หยังแหน่เลยเว้ากันบ่ได้ยิน เลยของก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศงานอันนี้ครับ ยกฉัตร ยกฉัตรเจดีย์ หลวงพ่ออดีต ท่านอดีตเจ้าอาวาสครับ สวัสดีพ่อ อันหลวง อันนี้มันงานแนวไหนเนาะครับนี่เนาะ
งานฉลองเจดีย์
ฉลองเจดีย์
ฉลองศาลาจ้ะ
เจดีย์กับศาลาฉลองใส่กันเลย
ร่วมกัน
โอ้ ฉลองเจดีย์ เจดีย์เป็นของอันหลวงพ่อหยังเนาะครับนี่
ไทยธรรมจริจ้ะ
โอ้ อดีตเจ้าอาวาสแม่นบ่ครับ
จ้า
เพิ่นอันมรณภาพแต่โดนไหมครับ
7 เดือน ปีที่แล้วเดือนมีนา
เอาติ
ที่ 14
เพิ่นได้อายุหลายปานใดเนาะครับ
87
87 จักพรรษาครับ 87
47
47 พรรษา โอ้ สาธุ สาธุ ฉลองเจดีย์ ฉลองศาลาการเปรียญ เฮ็ดผ้าป่ามาปีใหม่พร้อม
จ้า ฉลองปีใหม่พร้อม
สุดยอด เฮ็ดพร้อมกันเลยนี่แหละ มันจั่งบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อ
แม่น
จัดใหญ่ไปเลย จ้า บ้านเฮา
โอ้ย อันตอนเราตายใหม่ๆ อย่างถืกเลข โอ้ย
ถืกเลย เมื่อวันนี้ก็สิถืกกันแล้ว ผมสิเข้าไปขอเพิ่นอยู่
จ้า
สิเข้าไปขออยู่
จ้า เข้าไปโลด
เออ บ่ทันได้ไปกราบอยู่ บ่ทันได้ฮู้จักกันเด้ ก็เลยบ่ทันเข้าไป
จ้า หลวงปู่
หลวงตา
ไทยธรรมจริ
ครับ
หลวงปู่ชมเลย เรียกชื่อเราเลย
หลวงปู่ชม สิริปุญโญนี่ติ
จ้า
โอ้ย ครับผม
แล้วคนคือเรา
มื้อนี้เป็นมื้อของบ้านเฮาก็เป็นมื้อรวมมื้อโฮมเนาะ
มื้อโฮม
ทอดมื้ออื่นบ่ครับ
จ้า
ทอดมื้ออื่น
ทอดมื้ออื่น
ผ้าป่า
แล้วตักบาตร
ผ้าป่าใหญ่ครับ ใส่ปีใหม่พอดี
จ้า
ใส่ปีเก่าแต่ว่าก็ต้อนรับปีใหม่นั่นแหละ
จ้า
เพิ่นพุทธาภิเษกมื้อไหนครับเนี่ย
พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษกไป
เมื่อวานเนาะ
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
แม่พุทธาภิเษกเมื่อวานแหละแม่น่ะ
ทำพิธีแล้ว
เมื่อวาน เมื่อวานบวงสรวง
อ๋อ บวงสรวงซื่อ
จ้า
ก็สิได้ซากันย้อนหมอลำนี่ล่ะ
นี่แหล้วซาครับ คันสาวน้อยมาซาโลด
จ้างยาก
<laughs> หมอลำก็จ้างยาก
มีมื้อว่าง
บ่มีเลยครับ เต็ม เต็มแน่นเอียดเลยครับ
แม่น
วันที่ 1 วันที่ 31 ก็ขึ้นเฮือนอุ้งอิง
แม่นครับ แม่น แม่น
เออ เห็นเขาลงอยู่
เบิ่งซุมื้อ ไปเล่นไสก็นำเบิ่งซุมื้ออยู่
นำเบิ่งในคลิปแม่นบ่
เพิ่นตัว
เบิ่งคลิปช่องนี้นะเด้อนี่ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official นี่ กำลังถ่ายอยู่เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ นี่ล่ะ นี่ล่ะผู้ผมดกปกไหล่นี่ล่ะ
ได้ยินแต่พ่อการใช้
อ๋อ นี่แม่นผมนี่ล่ะ
พ่อใหญ่วัน
ถ้านั่งกัน ถ้าอันใหญ่รถใหญ่เลี้ยอยู่ก็เลยของ
ไล่บ่ได้มานะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็มา ไปบ้านลูกสาวอยู่ เพิ่นไปเตรียมงานทางพุ่นอยู่ครับ เพิ่นไปเตรียมงานทางพุ่น อีพ่ออีแม่ แม่น เพิ่นไปเตรียมงานทางพุ่น
ทางพุ่นก็งานใหญ่เนาะ 31 ก็แม่นหมอลำ
แม่นครับ แม่น
ก็ไปเบิ่งแต่มันไกล
ก็ไกลอยู่ คันว่าไกลก็ได้
ไกลบ่
บ่ไกลปานใดนี่ครับ
จากศรีสะเกษ
มื้อคืนผมเล่นอยู่อัน
หยัง
ไพรบึงครับ
ไพรบึง
ไพรบึงมันก็เลยฟากศรีสะเกษไปประมาณ 40 โล คันจากนี้ไปบ้านอีหล่านี่ประมาณ 80 เท่าละ 70 กว่า 80 เท่าละครับ คันไปบ้านลุง
โอ้ย เฮือนเพิ่นงามเนาะ
โอ้ย กันเพิ่นว่า นั่นล่ะ เพิ่นว่าหลายคนหลายได้ หลายไม้เฮ็ดเฮือนงามอะ
แม่น
เออ คันมีเงินมันก็งามโลดดอกเฮือนน่ะ <laughs> เออ คันผู้บ่มีก็อยู่หลังน้อยไปซั่นล่ะ เอา
โอ้ย คฤหาสน์หลังใหญ่เลย อายุส่ำนี่บ่น่าเลยเนาะ เก่งหลาย
วาสนา
วาสนาแม่
อันนี้เพิ่นว่าแข่งวาสนามันแข่งกันบ่มีได้ คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ
เป็นนำบุญ
เกิดมาแบบนี้เนาะ
จ้า
เกิดมากับเงินกับนี่เนาะ
เป็นเราฮอดแต่คนลุกเลย
ถ้าไปถ่ายรูปนำนางเด้อมื้อแลงอะ พุ้นละ 5-6 โมงพุ้นละ
6 โมงเพิ่น
ช่วงออก ช่วงอีหล่าออกมาซาวเช็คอยู่หน้าเวทีแล้วมันจังได้อยู่ใกล้
จ้า
คันช่วง
ปูสาด
ช่วงเล่นคอนเสิร์ตมันบ่ได้ใกล้เด้ คนมันสิหลายแหม
ปูสาดติมไว้แล้วนั่น
ครับ
โอ้ย แต่แม่นเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะนี่แหม
คันพื้นที่สะดวกจั่งซี้ คราวเดียวเท่านี้ครับ เร็วๆ ใช้เวลาบ่โดนปานใด สุดนั้นเข้าสุดนี้เข้าอยู่ ท่านพอเข้าก็เป็นเวทีหมอลำแล้วล่ะ
แม่น
5-6 โมงก็ไฟก็เหลี่ยมยาบๆ คือยังเห็นในกล้องในโทรศัพท์ล่ะ เอาเบิ่งของจริงนี่เป็นจังได๋ ระบบเสียงเวทีไฟ ไฟนี่อลังการคัก
เบิ่งซุมื้อวันเนาะ เบิ่งนำโทรศัพท์ โอ้ ไปเล่นไสก็เห็นอยู่
ครับ
ไลฟ์สดให้เบิ่ง
ไลฟ์สดให้เบิ่ง
มื้อนี้ได้เก็บบัตรบ่ครับ
บ่
โอ้ บ่ได้เก็บบัตร งานฟรี แต่ว่าล้อมสังกะสี
ใส่บาตรเอา
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
จ้า
ล้อมสังกะสี ดีแล้วบัดนี้
รางวัลแห่งงาน
มีรางวัลหลายพร้อม
มีรางวัลหลาย
ผ้าไหม
ผ้าไหม เทิงงัวเทิงควาย
รางวัลบัตรนี่รางวัลหยังครับ
บัตรการกุศลนี่แหละ
บัตรละ 100
บัตรขายไปแล้วแม่นบ่ครับ
จ้า ขายแล้วนี่ ของขายบัตร
โอ้ ขายอยู่นี่
จ้า
คันมาทำบุญก็ได้บัตรไปพร้อม
ซื้อเอา
โอ้ บัตรละ 100 คันไผอยากลุ้นรางวัลซื้อบัตร
จ้า
ไผบ่อยากลุ้นรางวัลมาเบิ่งหมอลำซื่อๆ
จ้า
โอ้ย สาธุ สาธุ
จ้า
แต่จะเบิ่งซื่อๆ ไหนล่ะก็มี 10 มี 20 ก็หยอดลงบาตรลงเบี้ยเนี่ย
แม่น
ได้เฮ็ดบุญกับหลวงปู่เฮา
ได้ซุอย่าง เฮ็ดบุญไป
นั่นล่ะ
หลาย
ม่วนๆ หวานๆ
มันหลาย มีงัวมีควาย มีเสื้อผ้าไหม
ครับ
ถูก หลายอยู่
เอาไว้กราบหลวงปู่กันครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่หลายๆ ม่วนแท้ มื้อแลงสอดแจ้งโคโลครับ เบิ่งแหน่ล่ะ ช่องพ่อใหญ่วันนั่นน่ะ
เขาไปถ่ายเอาลาวพุ้น
เอาไปถ่ายเอาลาว ลาวอยู่หั่นอยู่ติ
ลาวนั่งอยู่หั่น
ครับ ครับ โอ้ นี่ เดี๋ยวเพิ่นว่าให้มาขอพรหลวงปู่ แต่ว่าผู้ข้าบ่ทันได้เข้าเป็นทางการ ว่าสิมากราบอยู่ดอก แต่ว่าบ่ทันแล้วเวียก โอ้ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ โอ้ ชื่อหลวงปู่ เดี๋ยว หลวงปู่พระครูอุทัยธรรมสิริ อดีตเจ้าคณะตำบล เดี๋ยวผู้ข้าขอวางกล้องก่อนพี่น้อง ได้เข้ามาแล้ว ขอกราบหลวงปู่อยู่บาทครับ พี่น้องครับ หลวงปู่ชม สิริปุญโญครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็อดีต โอ้ย เหลื่อมตาพี่น้อง อดีตเจ้าคณะตำบลนี่ครับ
ตรงนี้นี่ขึ้นไป
ลูกหลานมาทำบุญ โอ้ย เหลื่อมตาแฮงแดด บรรยากาศหม่องทำบุญครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน บูชาแผ่นทอง บรรยากาศสถานลานบุญครับ เด้อ มาติดผ้าป่าลอยฟ้าเด้อพี่น้อง ทำบุญครับ ทำบุญนำกันครับผม งานฉลอง งานฉลองครับ งานฉลอง ฉลองศาลาการเปรียญ ฉลองเจดีย์หลวงปู่ แล้วก็พิธียกยอดฉัตรครับ ยอดฉัตรนี่ครับ เพิ่นยกมื้อเช้านี่ครับ ผู้ข้ามาบ่ทันครับ พิธีเรียบร้อยไปแล้ว บวงสรวงเมื่อวานนี้ครับ
มาพี่มาพ่อมา
คืนนี้ครับ พ่อครับ ทีมงานเฮา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปเดี๋ยว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
รอก่อน
กฎกติกาเพิ่นว่า เบิ่งฟรีครับ แต่ว่าตักบาตรตามกำลังศรัทธา บ่มีก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าไผอยากได้ ไผอยากลุ้นของรางวัล ไผอยากลุ้นของรางวัลให้ซื้อบัตร 100 ครับ ของรางวัลมีเยอะแยะมากมาย หลายอย่าง มีแต่ของใหญ่ๆ ว่าซั่นว่า พี่น้องครับ มาม่วนนำกัน มื้อแลงทำบุญทำทานนำกันครับ ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำกันครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ